สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยามสายนะครับ ผมบ่ายแล้วครับ ผม นี่เอาเป๊ปซี่มา กินหญ้าที่ริมมูลนะครับ เป็นประจำนะครับ ผม ตอนนี้ก็ได้ลงอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ พากินหญ้าริมมูลก่อน แล้วค่อยกลับนะครับ ดูเป๊ปซี่ก็หาอะไรกินนะครับ ผม พี่เป๊ปซี่ เดินตัวของเกิดตีนแตก ก็เป็นบรรยากาศอบอ้าววันนี้ครับ คือจะฝนตกตอนเย็นๆเหมือนเมื่อคืน เมื่อคืนฝนก็ตกหนักเลยนะครับ ผม นี่น้องฟางกับ น้องฟิวนะครับ ช้าง เอาพังเป๊ปซี่มากินน้ำตอนเที่ยงตอนบ่ายนะครับ ไปกินหญ้าริมมูลบ้างครับ เป็นหญ้าต้นใบยาราบนะครับ ผม ก็เป็นบรรยากาศ กำลังอบอ้าวอยู่นะครับ นี่ก็เป็นแม่น้ำมูลไหลเชี่ยวนะครับ แม่น้ำมูลไหลผ่านสองฝากฝั่ง บุราบาบิน อ๋อ กูฮึกกระใบนะไตรนะ อ๋อกินพี่เป๊ปซี่กินเลย จะได้กลับไป กินกล้วยอยู่บ้านอีก ไปฝั่งโน้นเลยหนู ไปฝั่งโน้นอีก ถึงสุดนู้นก็กลับมาคืน ไม่ใช่มีของกินดึกไปโน่นไม่ได้เอากล้วยมา โอ้ นึกว่าเห็นกระเป๋าไม่ได้ครับ นึกว่ามีกระเป๋ามีของมาฝากมีกล้วยมาฝากเอากระเป๋าวางไว้เลย วันนี้น้องฟางก็ปิดโรงเรียนวันเสาร์นะครับ ก็ได้มาขี่ช้าได้มานั่งพี่เป๊ปซี่กับน้องฟิว มานั่งน้องอ้อมครับมาลงน้ำตอนบ่ายนะครับ เมื่อเช้าไม่ได้เอาออกเลยครับ คิดว่าฝนจะตกตอนกลางวัน ก็ เลยไม่ได้เอาออกครับ ก็เลยเอามาตอนบ่าย กินน้ำอาบน้ำเสร็จก็ จะกลับไปไหลสดผลไม้นะครับ อย่าลืมนะครับ มาแวะมาเมตตาช่องพังเป๊ปซี่ด้วยนะครับ ผลไม้นะครับ อาหารเสริม บำรุงช้างท้องนะครับไปพังน้องอ้อมนะครับ ปี 5 เดือนแล้วนะครับ ผมก็ เป็นอาหารเสริมมีกล้วยนะครับ มีอ้อยนะครับท่อนอ้อยนะครับ ผม จากนี้ไปก็ จะเปิดการไลฟ์สดนะครับ ผลไม้เมื่อคืนก็ฝนตก เมื่อคืนขายหมดไหมฟิว เมื่อคืนไลฟ์หมดไหม ฮะ หมดบ่ หมดเมื่อคืนก็หมด คืนนี้ขอให้หมดเหมือนกันนะครับคุณแม่ครับผมเมื่อคืนก็ฝนตกครับ ดูใบหญ้านะครับต้นใบยารามนะครับผม ธรรมชาติ เป็น ยาสมุนไพรขับถ่ายดีนะครับ มีกินดอกด้วยนะพี่เป๊ปซี่เขากินต้นแก่ๆนะครับผม อร่อยไหมพี่เป๊ปซี่ น้องอ้อมพาน้องอ้อมกินอร่อยไหม กินวันนี้ ทุกวันนี้กินเยอะเลยครับกินทั้งวันอันนี้ก็ไม่ได้เอาออกมาครับ ก็ได้เอามาตอนบ่ายโมงนะครับผมนี่กำลังบ่ายโมง เดินไปริมนู้นนะครับเดินไปริมนู้นไปดูสิ ทางนู้นมีต้นอะไรกินบ้าง มีต้นหญ้าไหมนุ่น สุดแล้วทีนี้ก็สุด ริมหาดนะครับไปนู้นก็เป็นลงน้ำไปเลยนะครับ มีแต่ก้อนหินคงจะลงไม่ได้นะครับผม ดูเป๊ปซี่เขาอ้วนนี่ครับ ตึงๆเลย ยิ่งกว่าช้างท้องอีก ยิ่งกว่าน้องอ้อมอีก คุณตะบานปรำนาทีนุติดปรำนาที อ่ะสีเดินรับตกเนาะติด กลับอีกแล้วครับ พากินกลับอีกแล้ว เสาร์อาทิตย์ก็ได้หลานๆมาช่วยนะครับ ส่วน วันธรรมดาก็ไปกับควานหน่วย ปลูกเอาไว้แล้วก็ไปเอาตอนเย็นด้วยครับผม ตรองตกขนมสันเดอร์ตกติด ตรวจติด พากันงงยากแล้ว นู่นไปอีก เดี๋ยวค่อยเดินกลับ กินไปนู่นอีกตัวนู่นมีต้นไม้ยาราเหมือนกันนู่น หาดสวยมากงามมากเลยครับ ไม่แพ้พัทยาเลยหาด ถ้าอยู่ที่ท่องเที่ยวคงจะมี แขกมาเที่ยวเนาะ ดูหาดก็สวยเหมือนกันนะครับมีน้ำไหลเล่นอย่างสบาย โอ้เดินไปนู่นแล้วครับ เดินตามไม่ทันเลยพี่เป๊ปซี่ ไม่มีละมั้งแถวนั้นน่ะ ถ้าไม่มีกลับคืนเลย ฟิว ถ้าไม่มีกลับคืนมาเลยไม่กินล็อกนั่นน่ะ ตรงที่น้ำท่วมอ่ะมันไม่เป๊ปซี่ไม่กินล็อก ตรงที่น้ำท่วมเดินมานี่เลย เป๊ปซี่รู้นะครับถ้าหญ้าอยู่ แบบน้ำท่วมบ้าง อันนี้บ้างขังบ้างไม่ค่อยจะกินนะครับ จะกินต้นหญ้าจะกินต้นแบบสูงๆดินแห้งๆ ก็ฝาก ด้วยนะครับ ฝากช่องพังแป็ปซี่กับน้องอ้อมด้วยนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องพังแป็ปซี่กับน้องอ้อมด้วยนะครับ เวลา5 โมงเย็นนะครับ ผมก็ ขอขอบคุณคุณแม่นะครับ FC ทุกท่านที่ติดตามคุณพ่อ FC นะครับ ที่ติดตามช่องพังแป็ปซี่กับน้องอ้อมนะครับ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยเงินทอง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านด้วยนะครับกราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับ